สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ บ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ คู่สองคู่นะคะนะมันก็ไม่เยอะนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะนะเรา วันไหนชอบก็เสี่ยง วันไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ นะเล่นพอเป็นสนุกสนุกนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะ เปิดเลขมงคลกันนะคะ ขอสับไพ่นิดนึง เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 20 มิถุนายน ขอโทษ เลขมงคลประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ เป็นเลข 005 นะคะทุกคน 005 นะคะ 005 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภเฮงๆ รวยๆ นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ